Mazda สอง Skyactiv นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ Mazda สอง นะครับ Skyactiv นะครับ รถปีประมาณ สองพันสิบแปด ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังกดรีโมทยังใช้งานไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากเปิดเข้ามาในรถได้นะครับ จะมีเสียงจะมีเสียง alarm ร้องนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาโปรแกรมประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ล็อก เปิดไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทำก้านไขประตูฉุกเฉินให้เรียบร้อย ครบหมดทุกอย่างนะครับ เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda สอง Skyactiv นะครับ ทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ รีโมทก็ทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ เปิดครับ ล็อกครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เปิด ล็อกครับ